อีกประเด็นหนึ่งนะครับจับตาดูนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่ากำลังจะหาทางเร่งแก้ไขหนี้สินเกษตรกร1,600,000 กว่ารายเกษตรกร พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้เร่งแก้ไขปัญหา ข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยพบว่าเกษตรกรคือชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยมีหนี้สิน 1,637,000 กว่าราย โดยเป็นมูลหนี้เป็นมูลค่า 380,000 กว่าล้านบาท เฉลี่ยเนี่ยรายละ 237,000 กว่าบาท จำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเกรงว่าที่ดินทำกิน จะตกไปอยู่กับมือของคนอื่นก็คือเกษตรกรสูญเสียที่ทำกินถ้าไม่เร่งแก้ไข ก็มีการแบ่งออกมาเป็นหนี้นอกระบบซึ่งจะต้องแก้เร่งด่วนเท่าไหร่ หนี้นอกระบบที่จะต้อง แก้แต่ไม่เร่งด่วนเท่าไหร่หน่วยงานไหนจะเข้าไปดู แล้วก็รวมถึงหนี้ในระบบมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกับกระทรวงยุติธรรมเข้าไปหาทางเร่งแก้ไขนะครับนี่เป็นเรื่องเนื้องานที่น่าสนใจจริงๆช่วงหน้ากลับมาต่างประเทศแล้ว